ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GST 150 BCE สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล่องใส่เครื่องมืออย่างดี 1 อันนะครับ ตัวถาดรองพลาสติก ใบเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ยี่ห้อ Bosch นะครับให้ 3 ชิ้นนะครับ พลาสติกใสตัวนี้นะครับ ใบคู่มือการใช้งาน แล้วก็ท่อสำหรับใส่กับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ท่อตัวนี้นะครับจะใส่เข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยม โอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันนะครับสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ 780 วัตต์ ความเร็วรอบนะครับจะอยู่ที่ 500 ถึง 3,100 รอบต่อนาที ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มปิดเปิด ตัวนี้คือสวิตช์ล็อกสำหรับให้เครื่องเดินแบบต่อเนื่องนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวปรับความเร็วรอบ ปรับได้ 6 ระดับนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นปุ่มเตะนะครับทำให้ตัดไวขึ้นนะครับ ส่วนใบนะครับจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ จะเป็นแบบใส่ใบแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใบให้ดูนะครับใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปโอเค แล้วก็เดี๋ยวกดเครื่องให้ดูกันเดี๋ยวปรับความเร็วรอบไปเรื่อยๆโอเคได้เดี๋ยวทำปุ่มให้มันค้างให้หน่อยเดี๋ยวกดอีกรอบนึงนะครับ เราก็เครื่องจะเดินแบบอัตโนมัตินะครับโอเคกดสวิตช์อีกครั้งนึงเครื่องก็จะหยุดนะครับมาเดี๋ยวเราเอาใบออกให้ดูออกง่ายๆนะครับปิดลงมาให้สุดแล้วก็เอาออก โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ